ประชาธิปไตยที่ผมเริ่มต้นกล่าวกับพี่น้องเป็นประโยคแรกเนี่ยนะครับ มันต้องอาศัยพลเมือง ที่มีคุณภาพอย่างพี่น้องที่นี่ ถ้ามีพี่น้องทั่วประเทศนะครับเกินครึ่งหนึ่งเหมือนพี่น้องที่นั่งอยู่ที่เนี่ยประชาธิปไตยเราไปได้เลย แต่วันนี้มันยังไปไม่ได้ เพราะพี่น้องส่วนหนึ่งยังดูทีวีหลังข่าวอยู่ที่บ้าน ยังอยู่ที่บ้านยังไม่ได้ออกมาเรียกร้องมาร่วมต่อสู้มาร่วมพลังกับพวกเรา เราก็พูดกันอย่างนี้ทุกวันทุกวันหลายเดือนแล้วแต่ไม่เป็นไรท่านอาจจะติดภารกิจแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่บนเวทีนี้บอกกับพี่น้องทางบ้านว่าถึงเวลาที่พี่น้องต้องออกมาพี่น้องต้องออกมานะครับ พี่น้องทางบ้านต้องออกมาไม่งั้นเรารักษาระบบประชาธิปไตยที่เราหวงแหนไว้ไม่ได้หรอกครับ ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องฟัง ผมคิดว่าหลายคนพูดไปแล้ว ผมเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองไหนนะครับ เพราะผมสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ท่ามกลางความเป็นจริงที่สุด ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะก้าวข้างประชาธิปัตย์บ้างนู่นนี่บ้างแต่เดี๋ยวนี้เป็นกลางแล้วครับ เป็นกลางแล้วครับ วิจารณ์ได้ทำความเป็นกลางไม่มีรักไม่มีเกลียดไม่มีโลภมีหลงแล้วนะครับแต่ชี้ทางนะครับเผื่อพี่น้องจะเห็นตรงกันว่าบ้านเมืองมันมีปัญหา เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ผมเขียน Facebook บอกว่า ในขณะนี้มีการยึดอำนาจโดยไม่ต้องฉีกรัฐธรรมนูญ ผมเขียนใน Facebook บอกว่ามีการยึดอำนาจประเทศนี้ด้วยพลเรือนซึ่งไม่ใช่ทหาร ถ้าพี่น้องยังไม่ได้อ่านผมจะเล่าให้พี่น้องฟัง ปกติเนี่ย เวลามีการยึดอำนาจในประเทศไทยเนี่ยทหารก็จะยึดอำนาจ เวลาทหารก็จะยึดอำนาจนะครับสิ่งแรกเลยนะครับ ที่เขาต้องทำคืออะไรครับ สิ่งแรกเลยที่ทหารก็ต้องทำเวลาเขายึดอำนาจคือเขาต้องฉีกรัฐธรรมนูญก่อน ต้องฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งก่อนเพราะถ้าไม่ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งเนี่ยนะครับมันจะเป็นการผิดรัฐธรรมนูญและมันจะเป็นการผิดกฎหมาย ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งก่อน เมื่อฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง <coughs> ลำดับต่อไปก็คือร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ในอดีตคนที่มีฝีมือในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวประเทศนี้มี2 คนเท่านั้นแหละครับคืออาจารย์มีชัยกับอาจารย์วิษณุ สองคนนี้จะเริ่มร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวขึ้นมาบังคับใช้ก่อน หลังจากร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวขึ้นมาใช้สัก9 เดือน 10 เดือนหรือปี 2 ปีแล้วแต่ว่าผู้ยึดอำนาจก็จะอยู่ต้องการอยู่สั้นหรืออยู่ยาว ถ้าก็ต้องการอยู่ยาวก็ใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวไปนานๆแต่ว่าถ้าก็ไม่ต้องการอยู่ยาวก็ใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวไปสั้นๆ พอร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราวเสร็จเขาก็มาร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรเช่นรัฐธรรมนูญปี 40 50 60 นี่เป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวร แต่ผมบอกกับพี่น้องว่า เดี๋ยวนี้ครับเวลาเขายึดอำนาจเนี่ยก็ไปไกลกว่าการที่ทหารจะเอารถถังมายึดอำนาจแล้ว ไม่ต้องแล้ว การยึดอำนาจเดี๋ยวนี้เขายึดอำนาจด้วยพลเรือนด้วยประชาชนด้วยนักการเมืองโดยไม่ต้องใช้ทหารโดยไม่ต้องใช้รถถัง เขาก็สามารถฉีกรัฐธรรมนูญได้ ถามใจท่านทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ถามใจท่านทั้งหลายที่อยู่ที่บ้าน ว่าการเลือกตั้งวุฒิสมาชิกเที่ยวนี้มันถูกต้องและยุติธรรมเที่ยงธรรมไหม ผมว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ มันไม่เที่ยงธรรมพี่น้องได้ยินกันตลอดทั้งสองหูเห็นทั้งสองตาว่าการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเที่ยวนี้มันมีการบล็อกโหวต มันมีการจัดการโดยพรรคการเมืองบางพรรค เราไม่บอกหรอกครับว่าพรรคไหน พี่น้องครับ ในกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ดีในกฎหมายการเลือกตั้งสวก็ดีนะครับเขาเขียนไว้ในมาตรา 76 ของพระราชบัญญัติการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2561 มาตรา 76 พี่น้องลงไปอ่านดู เขาบอกว่า กรรมการบริหารพรรคการเมือง หรือผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองหรือสสหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นจะไปช่วยเหลือผู้สมัครเพื่อที่จะให้คนใดคนหนึ่งเป็นสวไม่ได้ก็เขียนไว้ชัด ถ้าสส พรรคการเมืองนะครับสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐไปช่วยผู้สมัครให้ได้เป็นสวเนี่ยมีโทษจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง10 ปี โทษแรงนะครับ10 ปีนะครับ แล้วถ้าพรรคการเมืองไหนไปทำอย่างนั้นก็สามารถที่จะยุบพรรคการเมืองนั้นได้ แต่พี่น้องทั้งหลายครับ ครั้งนี้ที่เขาเพิ่งเลือกตั้งเสร็จไปเนี่ย มันมีการจัดการโดยพรรคการเมืองหรือนักการเมืองโดยเขาฉีกรัฐธรรมนูญมาตรานี้เขาฉีกรัฐธรรมนูญในส่วนนี้ทิ้งไปโดยไม่ต้องใช้ทหารเลย นี่คือการฉีกรัฐธรรมนูญโดยประชาชนและพรรคการเมือง ผมนำเรื่องนี้มาบอกพี่น้องนะครับเพื่อให้พี่น้องได้ตระหนักว่าถ้าเขาเริ่มต้นฉีกรัฐธรรมนูญบางส่วนบางมาตราได้ต่อไปเขาก็ต้องฉีกหมดทุกมาตราแล้วครับโดยไม่ต้องใช้รถถังเลย เขาทำได้ เมื่อรัฐธรรมนูญถูกฉีกโดยพลเรือนโดยพรรคการเมืองโดยนักการเมือง แล้วระบอบประชาธิปไตยเราจะรักษาไว้อย่างไรล่ะครับ การก้าวไปของระบอบประชาธิปไตยในเมืองไทยวันนี้ครับมันไม่ได้เดินไปข้างหน้าแต่มันมีความเฉลียวฉลาดมาก มันมีความเฉลียวฉลาดด้วยการฉีกรัฐธรรมนูญโดยไม่ต้องใช้ทหารเป็นการฉีกรัฐธรรมนูญโดยที่ประชาชนไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย เราจะยอมให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นหรือครับสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นไม่ได้ ทำไมถึงทำได้ล่ะครับ ที่เขาทำได้เนี่ยเพราะว่าเขาอาศัยความยากจนของประชาชน เขาอาศัยความเหนื่อยอ่อนเหนื่อยล้าของประชาชนประชาชนก็ไม่อยากจะยุ่งด้วยใครจะทำอะไรก็ทำไปประชาชนอยู่ที่บ้านพรรคการเมืองหรือนักการเมืองก็เลยไปยึดสภาสูงหรือวุฒิสภา ผมเรียนพี่น้องนะครับ ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งวุฒิสภาเขาหรอก ที่สมาชิกวุฒิสภาเขาอภิปรายกันอยู่เมื่อวันสองวันนี้ครับให้มีการตรวจสอบการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยให้เขาตรวจสอบไปเถอะ แล้วมีสวว่าที่สว200คนบางคนก็มาเอะอะโวยวายบอกว่าคุณจะไปแล้วเก็บข้าวเก็บของไปเลยกลับบ้านไปเลยไม่ต้องมาตรวจสอบอย่างนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ มันใช้ไม่ได้ครับเพราะอะไรครับ เพราะวุฒิสภา วุฒิสมาชิกมีหน้าที่ในการตรวจสอบ มีหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาลมีหน้าที่ในการแต่งตั้งองค์กรอิสระมีหน้าที่ในการตรวจสอบภาครัฐ เมื่อเขาต้องการตรวจสอบคุณ ว่าคุณเข้ามาโดยชอบด้วยรัฐธรรมนูญไหม เมื่อเขาต้องการตรวจสอบคุณว่าคุณเข้ามาโดยชอบด้วยกฎหมายไหมคุณจะไปรังเกียจการตรวจสอบทำไมล่ะครับ คุณมีหน้าที่ <coughs> ในการตรวจสอบแต่คุณเสือกกลัวการตรวจสอบเสียเอง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่แหละประเทศนี้มันเป็นอย่างนี้ ให้เขาตรวจสอบไป นะครับถ้าเขาตรวจสอบแล้วว่าคุณเข้ามาโดยชอบธรรมนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเขาตรวจสอบแล้วว่าคุณเข้ามาโดยไม่ชอบนะครับเข้าไปแล้วไม่ได้เลือกตัวเอง เข้ามาแล้วไปเลือกคนอื่นนะ มันเป็นไปได้เหรือสมัครแล้วไม่เลือกตัวเองมันมีด้วยมีเฉพาะในประเทศนี้เท่านั้นเลยครับ แล้วคิดดูดิครับ มันเป็นเหตุเป็นผลไหมล่ะ ผมเนี่ยเดินไปสมัครสวแต่พอสมัครปั๊บผมไม่เลือกตัวเองนะผมเลือกคนอื่นหมดเลยนะมันมีด้วยเหรอครับ มันมีประเทศไหนล่ะครับนอกจากประเทศนี้แหละมันมีอย่างนี้แหละ แล้วเราจะไปปล่อยสิ่งเหล่านี้มันผ่านไปโดยไม่มีการตรวจสอบนี่ผมว่าไม่ได้นะครับมันต้องมีการตรวจสอบในระดับหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่ ผมบอกพี่น้องว่าตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจในเอเชียเนี่ยใครเติบโตเท่าไหร่ยังไงผมบอกพี่น้องไปแล้ว แต่พี่น้องครับลองมาคิดดูในประเทศไทยนะครับมันเติบโต 1.5% ซึ่งน้อยกว่าประเทศเวียดนามน้อยกว่ามาเลเซียน้อยกว่าประเทศอื่นเยอะแล้ว แต่มันแปลกผมพูดเรื่องนี้บ่อยมากว่า ในขณะที่ประชาชนยากจนเนี่ยแต่ว่าเศรษฐี10 อันดับของประเทศนี้ตระกูลใหญ่ๆ10 ตระกูลนี้มันรวยขึ้นรวยขึ้นทุกปีเลย ไม่ว่าจะ เป็นใครล่ะครับ เจียวนนท์อันนี้เขารวย1 ถึง 2ไม่รู้กี่แสนล้านแล้วเกิดโควิดคนเหล่านี้ก็ยังเสือกรวยอีก มันรวยได้ยังไงล่ะครับ โควิดเนี่ยคนจนทั้งประเทศแต่พวกนี้รวยเนี่ยพวกเบียร์สิงห์พวกภิรมย์ภักดีพวกกระทิงแดงพวกอยู่วิทยาเนี่ย คนยิ่งจนแต่คนเหล่านี้ยิ่งรวย มันมีความผิดปกติเกิดขึ้นในประเทศนี้ รัฐบาลที่เข้ามานี่เขารู้ว่าประชาชนยากจนเขารู้ว่าประชาชนลำบากเขาทำยังไงครับ เขาก็ทำด้วยการใช้นโยบายประชานิยม เมื่อคนยากจนก็บอกว่าไม่เป็นไรรัฐบาลจะเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนใช้นโยบายประชานิยมแจกเงินให้พี่น้องดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทก็แจกไปไม่ได้ว่าอะไรผมนี่นะครับ พี่น้องไปดูย้อนหลังนะ ผมนี่เป็นคนแรกของประเทศนี้นะครับผมบอกว่าไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย 10,000 บาทผมเป็นคนแรกที่ประกาศไม่รับเลยครับ เพราะ ประเทศนี้มันมีคนที่ลำบากมากกว่าผม ผมไม่ได้ 10,000 บาทแต่ผมไม่ตายหรอกผมอยู่ได้ ผมเลยบอกท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาว่าหาคนจนให้เจอ แต่ว่าถ้าแจก 10,000 บาทเนี่ยพวกอยู่วิทยากระทิงแดงก็ได้คนละหมื่นเหมือนพี่น้องที่หน้าเวทีนะ <laughs> พวกเจียวนนท์เนี่ยครับ พวกภิรมย์ภักดีเนี่ยก็ได้ 10,000 บาทเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไอ้ระบบนี้แหละครับ นักการเมืองส่วนหนึ่งเขารู้ว่าคนยากจนคนลำบากเมื่อคนลำบากเขาก็ใช้ความลำบากของประชาชนใช้นโยบายประชานิยมไปแจกเงินให้กับประชาชน แต่ว่าการแจกเงินให้กับประชาชนนี่เดี๋ยวนี้ครับมันฉลาด มากกว่าประชาชน เมื่อก่อนเวลานักการเมืองซื้อเสียงนี่ก็ต้องควักกระเป๋าตัวเองไปซื้อนะครับ500 1,000 120แม็กก็ไปก็แจกประชาชนใช้เงินของตัวเอง แต่วันนี้นักการเมืองมันฉลาดมันไม่ใช้เงินในกระเป๋าตัวเองแล้วมันใช้ภาษีอากรของประชาชน พี่น้องลองดูนะคิดตามผมไป เอาเถอะ ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยให้เขาผ่านไปเถอะให้เขาแจกไป เป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นเหรียญโทเค็นอะไรไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องก็หรอกเขาแจกไปคนละหมื่นลองดูนะครับ ลองดูสมมุติว่าเที่ยวนี้ก็แจกเป็นดิจิทัลวอลเล็ตคนละหมื่น อีก 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยเวลายุบสภาหรือเลือกตั้งใหม่ในอีก3 ปีข้างหน้าเนี่ย รัฐบาลบอกว่าพี่น้องครับคราวที่แล้วผมต้องขอโทษพี่น้องอย่างยิ่งแจกเป็นดิจิทัลวอลเล็ตมันมีการโต้เถียงกันเยอะกว่าพี่น้องจะได้เนี่ยเป็นปีๆกว่าจะได้ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทคราวหน้าเลือกผมก็ไปใหม่ผมจ่ายเป็นเงินสดเลยคนละ 10,000 บาท เป็นไงล่ะครับ มันต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้ว มันต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้ว คราวนี้บอกมันช้าปีหนึ่งแล้วเกือบปีแล้วยังไม่ได้เลยคราวหน้าไม่ยุ่งยากแล้วผมแจกเงินสดเลยเลือกพรรคผมก็ไปผมแจกคนละหมื่นเลย นี่คือเขาอาศัยช่องว่างระหว่างความรู้อาศัยช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยนี่คือระบอบประชาธิปไตยที่ใช้นโยบายประชานิยมจนประเทศชิบหายนั่นแหละครับ พี่น้องทั้งหลายครับประเทศนี้เดินมาถึงทางสองแพร่ง ทางสองแพร่งที่ผมว่าแพร่งแรกคือทุนนิยมสามาน ใช้นโยบายทุนนิยมแจก